ในวันที่ควรจะเป็นวันแห่งความสุขที่สุดของชีวิตหญิงสาวคนหนึ่ง เธอกลับต้องยืนตัวแข็งในห้องหอที่แม่สามีตั้งใจตกแต่งเองทุกมุม แทนที่เตียงจะปูด้วยผ้าสีแดงสดมงคลตามธรรมเนียมที่ถือกันว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดี สีแห่งสิริมงคล สีแห่งการใช้ชีวิตใหม่ร่วมกัน และสีของความรัก กลับกลายเป็นสีฟ้าอ่อนเย็นชืด แต่เหมือนซ่อนไฟไว้ เธอยืนอึ้งอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะเข้าใจอะไรบางอย่าง แล้วเสียงเธอก็ดังขึ้นต่อหน้าแม่เจ้าบ่าวทันที เธอถามด้วยน้ำเสียงตึงเครียดว่า นี่คุณจงใจใช่ไหม ผ้าปูเตียงไม่ใช่แค่เรื่องสีแต่มันคือความเชื่อใจและการให้เกียรติ คุณกำลังทดสอบอะไรฉัน แม่เจ้าบ่าวไม่ปฏิเสธกลับยืดอกตอบตรงๆว่า ฉันตั้งใจ ตั้งใจจะเช็คความบริสุทธิ์ของลูกสะใภ้ เพราะครอบครัวลงทุนไปเยอะกับงานแต่งงานในครั้งนี้ เธออยากดูว่าเจ้าสาวบริสุทธิ์หรือไม่ อยากรู้ว่าค่าตัวที่ครอบครัวเสียไปนั้นคุ้มไหม เธอบอกว่าถ้าไม่พอใจก็เชิญไปได้เลย ลูกชายของเธอจะหาเมียใหม่ได้อีก เธอไม่อยากให้ลูกชายได้คนมือสอง คำพูดนั้นจุดชนวนทุกอารมณ์ เจ้าสาวโยนคำว่าอดทนทิ้งไปพร้อมน้ำตา แล้วพูดดังลั่น ถ้าคุณไม่ชอบฉัน ฉันจะไปเดี๋ยวนี้เลย ก่อนจะเดินออกจากห้องหอที่ควรจะเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ โดยที่เจ้าบ่าวไม่ได้ลุกขึ้นมาปกป้องเธอเลย ถ้าเริ่มต้นด้วยการดูถูกขนาดนี้ ต่อไปข้างหน้าก็ไม่น่าจะต่างกัน เพราะชีวิตคู่ไม่ควรเริ่มต้นจากการพิสูจน์ใคร แต่มันควรเริ่มต้นจากการเชื่อใจกันต่างหาก